ตัวติดตัวเท่าไหร่
จ่ายอีกแล้วครับ จ่ายอีกแล้วค่าของนะฮะ
อันลุงรบกวนนะ มาให้แลกนะ
โอ้แลกสามพันพอดีเลย
อ่ามา
แบงค์ใหญ่
มีเงินทอนเพิ่น
อันนี้ร้านร้านลอตเตอรี่มาแลกครับมาแลกเนาะแบงค์ใหญ่
ลุงจะเอาอีกใช่ไหม
ลุงลุงพลเหลือแค่แบงค์ร้อย
ครับหนึ่ง สามพันบอกครับ
แม่น
เอาอีกสี่พันเป็นแปดนะ
ครับ
เป็นแปดนะ
นี่จ่ายค่าของนะช่างมารออยู่
จะได้บินอีก
แลกไว้ทอนมื้อนี้บ่มีเงิน
หมดแล้วนะ
ครับ
ร้อย
เดี๋ยวป้าก็ขึ้นมากลัวท่านรอนาน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไป ไปเบิกเงินที่สกลมาเนาะเดี๋ยวต้องเอาเงินย่อยจ่ายไปก่อน
นำเลย
ค่าของนี่ต้องมีตลอดนะเพราะว่า จะมีช่างโน้นช่างนี้ส่งของส่งเหล็กส่งปูนส่ง เครื่อง วัสดุก่อสร้างเนี่ยจะต้องจ่ายแล้วลุงพลก็จะเอาไปลงบิลลง รายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ จากการทำบัญชีเนาะ มีแต่แบงค์ร้อยทั้งนั้น แบงค์พันบ่มี
เป็นพันอยู่กับป้านะ
แบงค์พันอยู่กับป้านะลุงพลไม่พกตังค์เนาะ
ไม่พก
เขาไม่ให้พกตังค์ <laughs> ที่ไม่พกนี่เพราะอะไรครับ ไม่ให้พก <laughs> ป้าแตนไม่ให้พก
โดนสัมปทานยึด
โดนสัมปทานยึดแล้วโดนยึดทรัพย์ไปเสียแล้ว
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตนับเงินแป๊บนึงครับพอดีเดี๋ยวแกลืม กำลังนับแป๊บนึง
สวัสดีครับ
จะมาร่วมทำบุญเหรออ๋อแป๊บนึงครับแป๊บนึง จะมี เอฟ ซี มาร่วมทำบุญสร้างพญานาคเนาะเอาเลยใช่ไหม อ่าขออนุญาตนะครับ
ครับมา
อ่าได้เลยครับได้เลยครับ จ่ายค่าของ
วันนี้ผมพักที่นี่นะครับ
ครับ
เป็นแฟนคลับครับผม
บ้านลุงพลป้าแตนนะฮะบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับมี เอฟ ซี มา ร่วม ร่วมทำบุญนะฮะ ในการสร้างองค์พญานาคนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาพี่โจมาเลยสวัสดีครับลุงพล
เมื่อวานเมื่อวาน
ครับ
ผมก๊อกก๊อกนะไม่ใช่ลุงมงคล
เออ <laughs> ก็กล้องนิวอ๋อก็
เสียงเหมือนเลยอ่ะ
เสียงเหมือนไหม
ก๊อกนิวคนนี้เหรออ๋อก็กล้องนิวคนนี้เอง
ใช่ลุงมงคลไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะ
เสียงคล้ายนะ คนเสียงคล้ายทำไมลุงพลลุงพลกลัวอะไร
ไม่ไม่ได้กลัวว่า
เห็นเห็นพูดเมื่อวานนี้ผมก็เลยว่า
อ๋อเสียงคล้ายๆ
อยากรู้ว่า
ครับ
ว่าเป็นใครใช่ไหม
อยากเห็นตัวจริงว่าพูดเหมือนลุงมงคลไหม
อ๋อ
ครับ
ผมวิเคราะห์ไม่เป็นหรอกครับ
อ๋อครับครับ
อันนี้จากไหนครับ
จากไหนครับ
อ่ามาจาก
นนทบุรีครับ จากนนทบุรีนะครับรวมสร้างองค์ปู่นะครับสองร้อยบาทนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ
นนทบุรี ครับ ครับ
มีความสุขความพละนะครับมีโชคมีลาภนะครับ สาธุครับ สวัสดีครับ
ก็เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ทำบุญนะฮะห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยได้หมดนะครับร่วมสร้าง
คุณโจมาถึงวันไหน
เมื่อวานครับ
พี่โจใส่ใส่หน้ากากเลย
โอ้ห้าบาท
โอ้ห้าบาทก็เงินเด้อเนี่ย
เลขเลขอันพ่อโสมันไปเลย
จะไปตีเลขบ่ ต้องจิ้มเช็คหน่อย สามพันแล้ว
สามพัน
นี่จากไหนนะเมื่อกี้นนท์บ่
นนทบุรีครับ
นนทบุรีสองร้อย
ยังอยู่สองร้อยบาท สำหรับคนที่จะเริ่มสร้างก็สามารถมาทำได้ที่นี่นะครับ ที่กับมือลุงพลเองเลยนะฮะ ก็ทางธนาคารไม่ได้เปิดแล้วนะครับ ปิดไปนานแล้วตั้งแต่นู้นนะฮะ ตั้งแต่ที่เพชรบุรีนะฮะ
เพชรบุรีแล้ว
อ่า ตั้งแต่พี่น้ำฟ้าพาไปที่เพชรบุรีนะฮะ ก็ยอดเท่าเดิมอยู่นะฮะล้านสาม เศษๆนะฮะ
ร้านค้าแลกแบงค์ร้อยไปไหมนี่
อ้าวอ้าวร้านหวยใครแลกแบงค์ร้อยมาเอาเร็ว
ลอตเตอรี่แลกแบงค์ร้อยไปบอ ลุงลุงอะไรลุงมนลุงมน ลุงมนสายแหง
ลุงมนแลกลอตเตอรี่ไหม
ถ้าถ้าถ้าไม่แลกเอาไปเลยเด้อ ครับเอา หยิบ
แลกหนึ่งพัน ร้านโฮมเมด
น้ำยาปั้น พญานาคนะ
อ๋อนี่แกะซองนะฮะที่ เอฟ ซี แต่ละสายบริจาคมามอบมาเนาะ
อันนี้ก็เอาไปลงสมุดไว้
ลงสมุดไปแล้วเรียบร้อยนะ
ป้าแตนยังไม่มาเดี๋ยวเอาซองนี้ไปให้ป้าแตนลงเขาเพิ่งมาให้วันนี้
อ๋อ อ๋อเพิ่งมาให้วันนี้เนาะ
ก็มาเมื่อเช้านี้
ลมแรงลมแรง อันนี้เป็นค่าของเนาะค่าวัสดุนะฮะ
ครับค่าน้ำยาเนี่ย
อ๋อน้ำยานี่
น้ำยาปั้น
โอนไปแล้วเมื่อวานนี้
สองหมื่นกว่า
พญานาค
สองหมื่นอันนี้ก็อีกสองหมื่น
เป็นสี่หมื่นกว่า น้ำยากัน เขาเรียกอะไรไม่ให้ปูนมัน
น้ำยาปั้น
ปูนปั้น
น้ำยาปูนปั้นนะ
น้ำยาปั้นน้ำยา
อันนี้นะครับอันนี้ ช่างเอ๊ะเขาเรียกอะไรช่างเหรอเขาเรียกว่าเจ้าของร้านมา มารออยู่ รอป้าแตนไม่ไหวก็เลย
น้ำยาแทนปูนขาวซีเมนต์
อ่าต้องหาเอาเงิน
น้ำยาแทนปูนขาวซีเมนต์
ที่เป็นแบบแบงค์ร้อยมาให้ก่อน
ดู
นี่ครับ นี่
ราคาเนี่ย
สี่หมื่นหกพันบาทถ้วนนะครับ อันนี้เฉพาะค่าน้ำยา ปูนนะฮะ ปูนขาว
สี่หมื่นหกร้อยครับ
ซีเมนต์นะฮะ
อะไรนะฮะ
สี่หมื่นหกร้อยครับ
สี่
สี่หมื่นหกร้อยนะครับ
สี่หมื่น
โอ้ยตามไม่ดีสี่หมื่นหกร้อยบาทถ้วน ร้านโฮมเมดอยู่ที่
กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพเหรออ๋อนี่คุณมาจากกรุงเทพเลย
ใช่มากรุงเทพเลย ใช่ครับ
สั่งตรงจากกรุงเทพเลยไม่ได้ผ่าน
แสดงว่าแถวนี้ไม่ไม่มีของประประเภทนี้
ไม่มีครับ
โอ้มาจากกรุงเทพ
สั่งจากกรุงเทพหมดครับตัวนี้
นี่ตียามาจากกรุงเทพเลยเนาะ
จากกรุงเทพเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
กรุงเทพใส่แมสด้วยนะครับ
มาไกลมาก
อ๋อผมบอกมาแล้วครับเอาแมสมาด้วยครับ
<laughs>
ใส่แมสด้วยนะครับ
ต้องกันไว้ก่อนครับ
เขากรอกกับใส่คือกันนะเด้อค่ะ
มาจากกรุงเทพเลย อ๋อเราแบงค์ร้อยเพียบเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่หนึ่งนับเลยเด้อ พี่ก็นับด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน นับตังค์จ่ายค่าของกันนะคะ
เลขาจิมมี่
แบงค์ร้อยเยอะมาก
นิกกี้นี่ไม่ยอมห่างจากเจ้านายเลยนิกกี้นะ เขาจะชอบอยู่ที่คนเยอะๆนะ
จะจ่ายค่าอะไรนะคะลุงพล
นั่นน่ะน้ำยาปูนปูน
น้ำยาปั้น
อ่ะ
นี่นะคะ
น้ำยาปูน
อ๋ออันนี้ลุงพลกำลังนับเงินเพื่อจ่ายค่าน้ำยาปูนนะครับ
สี่หมื่นหกร้อยบาท
ใช่ครับ
คือนี่นะคะนี่
สี่หมื่นหกร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
น้ำยา
น้ำยาปูนซีเมนต์
น้ำยาผสมปูนที่จะ ทำ องค์ปู่พญานาค
นี่ครับ ลุงพลก็จะโปร่งใสนะให้ YouTube ได้ดูกัน ทุกๆคนนะฮะ จะได้เป็นพยานร่วมกันนะครับ นำเงินกันมานับกันตรงนี้เลยนะครับ
นับกันจ่ายกันสดๆ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJoTreavel Channel ครับ YouTube ครับ ถ่าย ทอดสดที่บ้านลุงพล ป้าแตนบ้านกกอก กกเอ่อตำบล กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ